งานเช้าไม่ได้เนี่ยเซ็งเลย เดี๋ยวก็มาอีกเดิมดิ
เสียดายนะตัวนั้นหลุดเนาะ เนื้อหลุดเลย
หลุดสองตัวเลย
ไอตัวเมื่อเช้ามันไม่น่าหลุดแล้วเล่นตั้งนาน
อืมอ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไร
อ๋อ โอ้ย
จะแซงผมแล้วอ่ะ
คิมอยู่ไหนอะ
ฮะ
คิมอยู่ไหนอะ
กินใกล้ๆเนี่ย
รถคิมอะ
กินในกระเป๋า ได้อยู่ได้อยู่
อะไรเนี่ย
เอาไปไหนวะ
พอแล้วนะแค่ใจ
โอ้โหแรงดีเหลือเกิน บอกแล้วเควันต้องทำงานมั่งนี่นอนสนิทมาหลายอาทิตย์แล้ว แรงดีแรงดี
ปลาเก่าอะ
น่าจะปลาเก่า
ปลาเก่าน่าจะใหญ่ ปลาใหม่น้อย
อุ้ยผมมิดเลยอ่ะ
กระดี่อมมิด
ครับ เขาบอกว่าเขาจะเอามาลองบ่อนี้ก่อนเขาจะ
สามตัวแล้ว
สองจุดห้าครับ
แล้วตอนเนี้ย
เยอะเหลือเกินปีนี้เยอะเหลือเกินชะโด เนาะ ปีนี้ชะโดเยอะมากนะสวนส้มเนี่ย
ก็ได้มาหลายตัวแล้วปีนี้หมดอะดับอะ ไปเข้าเข้าไปไหนหมดก็ไม่รู้ไม่ไม่เห็นเลยนะ
เข้าปากคลองมากกว่าคลองตะขำเนี่ย
ไม่เห็น ตัวที่วันนั้น
ใช่เหรอ
ใช่อยู่
โอ้โห
สายอุ้มปองป้อนเลย
เฮ้ยทำไมฟองฟอดเหรอเฮ้ยมาช่อนว่าวะ
ไม่แน่นะ
ไม่รู้เก็บอะไรสายนี้
เขาสักหน่อย
แม่งกินย้อนด้วย
แค่ผมแค่ผมบอกว่าจะกลับโชว์ผมเลยเป็นไง
ใหญ่ไหม เพราะเหรอ ใช่ใหญ่
ใช่
มาทำผมตัดสายทิ้งนะเอาดิ
ใหญ่ใหญ่เหนือเบรกหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่หนักไม่หนัก
โอ้เกี่ยวหางอะดิ
รู้ว่าถ้ามางี้ก็ตัดสายทิ้ง
เต็มปากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
สวิงเราก็อยู่ฝั่งนั้นก็ไม่เอามาไว้นะ น้องเฟิง
ฮะ
สวิงเราอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ไม่ไปละจะกลับละ
บี้ไปแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ต้องรีบอย่างนั้นเราก็แซงนาวาไปแล้ว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ หนึ่งแต้มครับ
สี่แล้วนะ
<laughs> โอ้โหน้ำเช้าไม่โดนเลยครับแบบนี้
กระดิ่งเทวันอีกแล้ว
มาโดนปลาเก็บสี่ตัวติดเลย เควันครับผม